นี่ก็คือร้านน้ำพริกผัก มีน้ำพริกหลากหลาย ผักต้มผักสด ปลาทู น้ำพริกอันนี้แคบหมู ลูกชิ้น
ไม้ละสิบบาทเลยจ้า
ไม้ละสิบบาท ลูกชิ้นไม้ละสิบบาท อันนี้ขนมปัง อันนี้คือกุ้งเต้น ยำกุ้งเต้น อันนี้คือ แอปแซบบุฟเฟ่ผลไม้คลุกพริกเกลือ สามกระปุกหนึ่งร้อยบาท อันนี้น้ำลำไย อันนี้ผัดไทยจ้า อันนี้ผัดไทย อันนี้คือหอยจ้าหอย หอยจ้า หอยแมงภู่ นี่ส้มโอจ้า ส้มโอ หมูทอด เครื่องในทอดจ้า อันนี้คือไก่ย่าง ร้านไก่ย่าง ไก่ย่างร้อนๆจ้า แซลมอนย่างหนังกรอบจ้า อันเนี้ย อันนี้ข้าวแตนจ้า นี่ลูกชิ้นทอดกรอบ ลูกชิ้นทอดกรอบค่ะ ลูกชิ้นทอดมันปลากายจ้า อันนี้ข้าวแตนจ้า ไม่กรอบอร่อย อันนี้คือชูชิค่ะ ร้านชูชิ ร้านชูชิค่ะ น่ากิน ข้าวหมวดกะเพรา ไข่ดาว ไข่เจียวค่ะ อันนี้แมลงทอดจ้า ปิ้งจ้ากล้วยปิ้งไม้ละสิบจ้า ห้าแถมหนึ่ง อันนี้ไส้กรอกอีสานจ้า มีเปรี้ยวไม่เปรี้ยว ไส้อั่ว อันนี้ร้านขนมจีนน้ำยาปลาช่อนจ้า อันนี้ก๋วยจับยวน ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบจ้า ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบจ้า ข้าวปลาสีพันธุ์ มีกับข้าวมากมายหลายอย่างเลย ข้าว ข้าวหลายอย่างเลยค่ะ ก็คือข้าวเหนียว หมูเค็ม หมูหวาน หมูฝอย เนื้อ อันนี้เนื้อเค็ม เอาห่อหนึ่งข้าวเหนียวหมูหวานห่อหนึ่งจ้า นี่ก็จะเป็นหมูเค็ม อันนี้ก็จะเป็นหมูหวานห่อละยี่สิบห้าบาท
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีจ้า
ค่ะ